ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็ พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันที่ 12 เนาะ12 ตุลาคม 68 นะครับ วันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็เหมือนเดิมนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะรอบนี้ก็ มา บนมาล่างเหมือนกันนะครับ ล่างเนี่ยนะครับ1นะครับ1มาที่หลัก หน่วยนะครับส่วนบนเนี่ย0 0มาที่หลัก10นะครับก็ ใกล้เคียงสุดนะครับลุงตั่นวาง04 03เนาะ0103ไว้เนาะก็ปรากฏว่า มา04เนาะก็พลาดไปนิดเดียวนะครับสำหรับ ชุด2ตัวเนาะ แต่ท่านที่เป็น นำไปวิ่งหรือไปรูดเนี่ยก็คงโชคดีกันนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 นะครับในการวิเคราะห์สูตร ให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับ ลุงตั่นก็ยังใช้ รูปแบบนะครับหรือว่าตารางวางตัวเลขนะครับที่เคยใช้มานานเนาะ พี่น้องก็คุ้นเคยนะครับซึ่งลุงตั่นก็ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะครับรูปแบบนี้มานานนะครับหลายเดือนแล้วเนาะ ส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์นะครับเพื่อให้ได้ตัวเลขมา วางในตารางเนาะก็ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันเนาะยังใช้หลักการเดิมอยู่นะครับตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์ ที่เอามาวางในตารางในแต่ละงวดก็ เดินดีมาโดยตลอดเนาะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะครับในรอบ10 กว่างวดติดกันเนาะ ส่วนชุด2ตัวก็ มาบ่อยเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ วันที่11ตุลาคมนะครับ3ตัวบนนอย VIP ก็คือ704นะครับ ส่วน2ตัวล่างก็จะเป็น51นะครับ <coughs> ตัวที่มาจะเป็น ล่างเนี่ย1นะครับ1มาที่หลัก หน่วยนะครับ ส่วนบนเนี่ย บน4นะครับ ขออภัย0นะครับ0มาที่หลัก10นะครับ บังเอิญเนาะ ตัวเลข ที่มาเนี่ยมาคนละตำแหน่งกันเนาะ ตัวหนึ่งมา บนตัวหนึ่งมาล่างเนาะก็เลยไม่เข้ากับชุด2ตัวที่ลุงตันวางไว้เนาะ ถ้าเกิดมาด้วยกันก็คงจะเข้ากับชุด2ตัวเนาะ ส่วนงวดประจำวันที่12ตุลาคมนะครับหลังจากที่ลุงตันได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำ มาลงใน ตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้นะครับลุงตันให้ 8นะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วน ผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่1หรือแถวข้างบน วิเคราะห์ได้4นะครับ แล้วก็ แถวที่2ข้างล่างนี้เนาะ วิเคราะห์ได้9นะครับ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวาเนาะ4 4แล้วก็5นะครับ ฝั่งนี้เป็น3 9 9แล้วก็0นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น8เนาะ ก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่12ตุลาคมก็จะมี4 8นะครับแล้วก็9เนาะ ทีนี้ก็เป็น ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัวนี้ก็จะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะก็จะมี03เนาะ03 04 05 83 84 85เนาะ แล้วก็93 94 95นะครับ อันนี้ก็เป็น ชุด2ตัวเนาะที่วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ในตารางทั้ง2แถวนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะก็ การนำเสนอนะครับหรือว่าการวิเคราะห์เนี่ยก็ยัง เป็นหลักการเดิมนะครับหลักการเดิมรูปแบบเดิมนะครับที่เคย นำเสนอ เมื่อหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะหรือว่า รูปแบบต่างๆที่เคยใช้เนี่ยก็ยังถือว่า เป็นไปตามปกติเนาะ ตัวเลขในตารางเดินตามปกตินะครับ แล้วก็ ชุด2ตัวนี้ก็ถือว่า มาบ่อยเนาะอาจจะหลุดไปงวด2งวดก็จะกลับมาได้นะครับก็ถือว่าสูตรยัง สามารถวิเคราะห์ให้กับพี่น้องได้รับชมกันต่อได้นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก่อนแล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ